ไปเบิ่งอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ล่าสุดที่มีการหารือการเดินทางมาพูดคุยกันนะครับของทางนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ครับได้หารือกับไทยเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับสิ่งที่มีการหารือกันมีอย่างแน่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ในระดับของประชาชนครับ ที่ตึกสันติไมตรีหลังในทำเนียบรัฐบาลครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายคริสโตเฟอร์ลักซอนนะครับนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงร่วมมือสองฉบับด้วยกันนั่นก็คือความตกลงด้านการศึกษาระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศไทยและมหาวิทยาลัยแมสซี่ประเทศนิวซีแลนด์อีกฉบับหนึ่งคือความตกลงด้านการจัดหาซ่อมแซมและการบำรุงรักษาระหว่างไทย Aviation Industry Company Limited ประเทศไทยนะครับและก็ เอ็น ซี Skydrive Limited ของนิวซีแลนด์จากนั้นก็มีการแถลงร่วมกันนะครับโดยทางนายชัยวัชรงค์ครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีการสรุปพอตอนแถลงเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเป็นการแถลงเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ก็เลยมีการสรุปออกมาเป็นภาษาไทยให้ฟังมีสาระสำคัญนั่นก็คือเรื่องของการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับนิวซีแลนด์สู่การเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือเร็วกว่านั้นนะครับซึ่งก็จะตรงกับวาระครบรอบ เจ็ดสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างการทูตระหว่างกันเพื่อผลักดันความร่วมมือในทุกมิติและก็บรรลุความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างเต็มศักยภาพอีกเรื่องหนึ่งคือการส่งเสริมความสัมพันธ์ด้านกลาโหมและความมั่นคงโดยเฉพาะความคืบหน้าของแผนความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยกับนิวซีแลนด์และการเพิ่มพูนความร่วมมือระหว่างกันเพื่อที่จะต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติครับโดยเฉพาะการค้ามนุษย์และยาเสพติดและความมั่นคงทางไซเบอร์รวมทั้งการก่อการร้ายและแนวคิดสุดโต่งครับ
ค่ะซึ่งสามก็คือเรื่องของการส่งเสริมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจนะคะ โดยไทยและก็นิวซีแลนด์เพิ่นมีการตั้งเป้าหมายเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของการค้าระหว่างกันให้เป็นสามเท่านะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด นั่นเอง ซึ่งก็จะสอดคล้องกับความตกลงความเป็นหุ้นส่วนทางด้านเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดหลายขึ้นระหว่างไทยกับนิวซีแลนด์ที่เพิ่มพูนเรื่องของการค้าทวิภาคีของทั้งฝ่ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเองค่ะโดยไทยและก็นิวซีแลนด์จะมีการกระชับเรื่องของความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมรวมทั้งเทคโนโลยีด้านการเกษตรนะคะการเกษตรอัจฉริยะเทคโนโลยีด้านอาหารพลังงานหมุนเวียนการแพทย์แม่นยำเทคโนโลยีดิจิทัลโดยนายกรัฐมนตรีค่ะเพิ่นก็ยังได้ยินดีที่มีการหารือร่วมกันกับคณะภาคเอกชนของนิวซีแลนด์ซึ่งเพิ่นเชื่อมั่นว่าจะซอยเสริมสร้างโอกาสในการลงทุนในประเทศไทยในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมนะคะและก็โครงการเป้าหมายของไทยรวมทั้งโครงการแลนด์บริดจ์นำนะคะสี่ก็คือเรื่องของการส่งเสริมความสัมพันธ์ในระดับประชาชนโดยมีคนไทยอยู่ในนิวซีแลนด์ประมาณ หนึ่งหมื่ มื่นสามพัน คน และก็ยังเป็นจุดหมายปลายทางด้านการศึกษายอดนิยมของนักเรียนไทย จึงเห็นพ้องที่จะมีการกระชับความร่วมมือด้านการศึกษา วัฒนธรรมให้ใกล้ชิดหลายขึ้น โดยนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ค่ะ เพิ่นพร้อมที่จะพิจารณาให้การสนับสนุนไทยในการขอเข้าเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี นะคะ รวมทั้งสนับสนุนผู้แทนของไทยในการสมัครเป็นสมาชิก และกะคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ สำหรับวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งทั้งสองประเทศเห็นพ้องจะยกระดับความสัมพันธ์ สู่การเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์และก็ตั้งเป้าที่จะเพิ่มเรื่องของการค้าระหว่างกันนะคะ สามเท่าในปี สองพันสี่สิบห้า นั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ หลังจากที่ได้มีการตำรวจเทียบเชิญอย่างเป็นทางการและก็มีการมาประชุมหารือกันในข้อราชการต่างๆ
ค่ะ
และวิธีที่สำคัญคือผลประโยชน์ยังต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชนของเรานั่นเองนะครับ